นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บริเวณท่าน้ำ นนทบุรีนะครับ อีกด้านหนึ่งที่ท่านเห็นอยู่มุมไกลๆตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นท่าน้ำนนทบุรีฝั่ง บางกลางนะครับ ซึ่งจะเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ เข้าใจว่าเรือข้ามฟากเนี่ยจะไม่วิ่งนะบ้างครับวันนี้เพราะว่าดูแล้วมันอันตรายหรือเปล่าอ๋อยังวิ่งอยู่นะครับ นะฮะ แล้วก็ระดับน้ำไหลแรงนะครับ นี่นะครับ ท่าเรือ นะโป๊ะ น้ำ นะเต็ม นะครับ เห็นไหมครับ เรียกว่าใต้พื้น ท่าเรือตรงนี้นะครับ ก็ เต็มไปด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทะลักเข้ามานะครับ นี่คือลดลงไปแล้วประมาณสักสิบเซนติเมตรนะครับ ไม่แน่นะวันนี้ถ้าหากว่ามีพายุเข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้ แม่ แม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับ ครับท่าน้ำนนทบุรีนะครับ